สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ บางคนก็หยุดพักผ่อนนะครับเนาะบางคนก็ยังทำงานอยู่นะครับเนาะ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใจให้เหมือนเดิมหยุดพักผ่อน หยุดยาวนะครับเนาะ ก็คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะช่วงเช้าของแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะของอาจารย์ทองนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแนวทางก็รัฐบาลไทยก็จะตัดสินใจไม่ได้จะเอาตัวไหนอะไรยังไงก็ เข้าไปรับชมรับฟังของอาจารย์ทองได้นะครับเนาะเผื่อมีตัวถูกตาถูกใจ ก็จะได้ หยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับให้คอฮานอยครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะฮานอย ก็มีเวลาวันนี้วันจันทร์ครับเนาะมีเวลาต่อที่เราพัฒนาให้พี่ทางช่องครับเนาะ วันจันทร์พุธศุกร์มีเราพัฒนานะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ของฮานอยไปก่อนนะครับเนาะฮานอยฮานอยมีทุกวันครับเนาะฮานอย วันละหลายรอบด้วย แนวทางที่บ่าวสารามให้ไปก็ย้ำนะครับเนาะแนวทางบ่าวสารามให้ไปเป็น ฮานอยรวมนะครับฮานอยรวม ตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เป็นฮานอยรวม ส่วนใครจะไปจัดรอบอื่นก็ได้นะเนาะฮานอยมีเยอะมากครับเนาะไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะสามรอบนะครับเนาะไม่ใช่เฉพาะห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ ไล่มาตั้งแต่ สี่โมงเย็นก็มีครับเนาะ รอบเฉพาะกิจมีหลายอย่างเนาะหลายรอบหลายรอบนะครับเนาะก็ให้เน้นที่สามรอบนี้เท่านั้นครับเนาะสามอรหันต์ที่หลายคนเรียกกันนะครับ ประมาณนี้ครับเนาะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะมาอัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะแถวพระประแดงนะครับเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์ ครับปั่นจักรยานลอดอุโมงค์ต้นไม้ครับเนาะอากาศร่มรื่นครับเนาะอากาศดีมาก สายรักธรรมชาติก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนะนำเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายกับครอบครัวนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็มี ร่มไม้ให้นั่งกินขนมนมเนยครับเนาะ ใครไม่อยากกิน ตำร่มไม้ก็ไปที่เกาะกลางน้ำได้อย่างที่เห็นในภาพครับเนาะเป็นเกาะเป็นศาลากลางน้ำนะครับเนาะให้อาหารปลาไปด้วยกินขนมนมเนยไปด้วยครับเนาะ บรรยากาศดีให้อาหารปลาไปด้วยสนุกสนานกันไปครับเนาะวันหยุดพักผ่อนครับเนาะคลายเครียดนะครับสูดอากาศเต็มปอดครับเนาะบอกว่าชอบมากครับเนาะ ผมชอบแนวนี้ครับเนาะ แนวรักธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ปลาก็เยอะนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเนาะ เมื่อวานบ่าวทำให้ลงคลิปนะครับเนาะคลิปไม่ถึงคลิปฮานอยนะครับเนาะ วันลงคลิปของ เซียนทวีไปนะครับเนาะก็ไม่มีเวลานะครับเนาะวันวันหยุดก็จริงครับเนาะพานู่นไปนู่นไปนี่นะครับเนาะไม่มีเวลาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เปิดหูเปิดตานะครับเนาะ ไม่มีเวลานะครับเนาะ นานๆจุดทีก็เลยพาเขาไปนู่นไปนี่นะครับเนาะ ปกติก็ทำแต่งานนะครับ วันนี้ก็มีเวลาลงคลิปให้ก็จัดไปครับเนาะวันนี้ดูผลเมื่อวานครับเนาะก็คือรอบห้าโมงสองตัวล่างก็สี่เจ็ด สามตัวบนก็สามหกหนึ่งนะครับเนาะ สี่เจ็ดกับสามหกหนึ่ง สี่เจ็ดก็ไม่มีครับเนาะสี่เจ็ด สามหกหนึ่งก็ไม่มีนะครับเนาะเมื่อวานสามหกหนึ่งไม่มีแต่ถ้าหกสองก็น่าจะได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะแต่พี่เขาเป็นหกหนึ่งแทนครับเนาะ ได้แค่เฉียดนะครับ ได้แค่เฉียด รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็เก้าเก้าครับเนาะพี่เขาก็เบิ้ลเอ้ย หลังจากวันเสาร์เบิ้ลวันอาทิตย์ก็เบิ้ลตามนะครับเนาะวันเสาร์เบิ้ลสามรอบนะครับเนาะ ก็สามตัวบนก็หนึ่งสามห้านะครับเนาะเก้าเก้ากับหนึ่งสามห้า เก้าเก้าไม่ต้องพูดถึงเนาะถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่เนาะไม่มีแน่นอน หนึ่งสามห้าก็เข้าตัวเน้นเป๊ะนะครับเนาะแต่ที่ได้หลักร้อยเราเป็นหกนะครับเนาะเขาเป็นหนึ่งสามห้า เราเป็นหกสามห้าเข้าตัวเน้นนะครับเนาะ ได้สองตัวเนาะก็ตามพี่ใจด้วยนะครับเนาะ ได้สองตัว ตัวเน้นรอบหกโมงครับเนาะ ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ารอบหกโมงมีคนลุ้นเยอะนะครับเนาะ แล้วก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็หกแปดสามตัวก็ห้าแปดเจ็ด แปดเดินดีทั้งบนและล่างนะครับเนาะ เสียดายเมื่อวานเราไม่มีแปดนะครับเนาะ ถ้าเราเด่นแปดก็สบายแน่นอนยังไงก็ชนของเราแน่นอนครับเนาะแต่เราไม่มีเราเด่นสามเด่นห้านะครับเนาะ ก็ได้ไปเด้งเดียวก็เป็นตัวเน้นเลย ก็หลังจากพลาดไปสองวันนะครับเนาะพลาดไปสองวันก็ได้คืนมานะครับเนาะ วันนี้ก็ ลุ้นกันต่อนะครับเนาะสำหรับคอฮานอยใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบ วันนี้ก็เด่นหกเด่นหนึ่งนะครับ เด่นหกเด่นหนึ่งจับคู่ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่สาม สี่ห้าหกหนึ่ง หกสามหกสี่ทวนครั้งนะครับฮานอยวันนี้เด่นหกเด่นหนึ่งจับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่สาม ส ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หก สี่ หก หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สี่นะครับ หก สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่เน้นในสามคู่นี้นะครับเนาะชอบที่สุดในวันนี้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวฮานอย มีให้ลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีหก สาม หก สี่ สาม หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้านะครับเรียงเลยนะครับเนาะ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็เน้นไปที่สาม หก สี่ สาม หก หนึ่ง แล้วก็สาม หนึ่ง สี่นะครับ ชุดสามตัวนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่สิบเอ็ดครับเนาะสิบเอ็ดสิงหาคมปีหกแปดพรุ่งนี้ก็วันแม่นะครับเนาะ พรุ่งนี้ก็วันแม่ก็หยุดพักผ่อนกันต่อเนื่องนะครับเนาะก็ ขอให้คุณแม่ทุกคนก็มีความสุขนะครับเนาะ ขอให้เป็นส่วนลูกๆก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับเนาะ พรุ่งนี้วันแม่แห่งชาติวันหยุด พักผ่อนนะครับเนาะ ก็ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับผมเน้นให้เผื่อนฟุกเข้าเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้ก็มีหก สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สามคู่นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ ใครงบน้อยจัดไปนะครับเนาะไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้น ลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ ปากเปล่าก็ไม่มัน ก็ติดไปนวมนิดนึงนะครับเนาะติดไปนวมนิดนึงก็ สามคู่นี้นะว่าชอบที่สุดในวันนี้ ถ้าไม่ชอบผลเป่าสารคามก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับ เป่าสามเน้นไม่แม่นจัดตัวอื่นดีกว่าก็จัดไปเนาะ หนึ่งห้า สี่ห้าก็ออกบ่อยสี่สามก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป สามคู่นี้ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบนะก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิง รอวันต่อไปนะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะฮานอยมีทุกวันเลย ถ้ามีตัวชอบข้ามไปก่อนไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆอ่ะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยมีเวลาต่อที่เราพัฒนานะครับเนาะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ